สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ความรักนะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ปี หกห้า เป็นคิวของชาวลัคนา ชาวราศีธนูนะคะ ช่องเมเม่การแบ่งวันที่แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ เมเม่ fix นะคะ ใครที่กำลังดีลอยู่กับชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีธนูก็สามารถเข้ามารับชมในฐานะชาวส่องได้นะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะเริ่มคำทำนายโดยการเปิดไพ่ Moonology นะคะ guideline ให้กับชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ชาวส่องนะคะ เดี๋ยวเมย์จะจับไพ่ให้สามใบนะ ในเดือนนี้นะคะ ตุลาคม ชาวธนูนะคะ มีเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ แล้วก็กำลังเข้มข้นเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ หรือบางท่านนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเอง การพัฒนา การเรียนนะคะ การทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ได้ อะไรที่มันเป็นบวกในตอนนี้จักรวาลส่งสัญญาณมาแล้วนะคะว่า ให้ไปต่อนะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจน ไพ่ go deeper แล้วก็ go wide ความหมายไม่ค่อยต่างกัน ก็คือว่าอะไรที่ทำอยู่เนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ ให้ลงมือทำแบบสุดๆไปเลย แล้วก็ไม่ต้องมี limit ด้วยนะคะ ก็คุณมีความสามารถนะคะ มีกำลังมากพอที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะ อย่าไปจำกัดความคิดตัวเองในกรอบของใคร หรือว่าในกรอบความคิดตัวเองเนี่ยนะคะ ให้ไปแบบสุดๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยประสบความสำเร็จมาก่อน มีไพ่ Breathe Through the Tension ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงที่เข้มข้นในชีวิตเลย หัวเลี้ยวหัวต่อกำลังที่จะประสบความสำเร็จนะคะกำลังจะ achieve อะไรบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่ แต่ก็แน่นอนค่ะ มันมีความเครียด จักรวาลก็บอกว่าถึงแม้จะ ส่งสัญญาณให้คุณไปต่อแบบเดินหน้าเต็มร้อยใส่เกียร์ห้า แต่ก็อย่าเครียดมาก ให้มีช่วงเวลาที่ได้พักด้วยนะคะ พักมาหายใจ เหมือนคนกำลังว่ายน้ำแข่งนะคะ ยังไงก็ต้องแบบหันมาเอาอากาศเข้าปอดก่อนนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือว่าทำให้เต็มที่ค่ะ แต่ก็ต้องอย่าไปเครียดมากจนเกินไปนะคะ แบ่งเวลาพักผ่อนด้วยนะ มันก็ใช้ได้ทั้งในเรื่องของการงานเรื่องทั่วไปแล้วก็เรื่องความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรักใคร คุณคิดแล้วแหละว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณเนี่ย คุณก็ควรจะไปต่อให้สุดๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ อย่าไปเกิดอาการโควิดหรือว่าเกิดแบบเหมือนกับกลัวนะคะ ไม่แน่ใจอะไรในช่วงเวลาที่มันสำคัญ ตรงนี้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วนะคะ ในชีวิตรักของคุณ ถ้าคุณคิดว่าคนนี้ใช่ก็ไปต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปจำกัดตัวเองอยู่กับกรอบความคิดเก่าๆด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ต่อมานะคะเราจะเปิดไพ่ tarot นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ จะเปิดทั้งหมดแปดตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายให้ฟังนะคะ โดยละเอียด ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เริ่มเลยนะ ใบแรกนะคะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ตัวตนชาวธนู ใบที่สองตัวตนของคนที่คุณดีลอยู่ด้วย ใบที่สามสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ใบที่สี่นะคะ เป็นพลังงานที่มีร่วมกันนะ ใบที่ห้าสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ใบที่หกมุมมองที่เขามองคุณ ใบที่เจ็ดนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นบทสรุปนะคะ โอเคท้ายสำรับสี่ดาบกลับหัวระมัดระวังนะคะ ว่าบางเรื่องที่เราอยากที่จะชิลๆสบายๆแต่อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ อาจจะต้องแก้ไขนะคะ ต้องรับมือกับปัญหาบางอย่างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะกว้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรง อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ที่เมื่อเป็นปัญหาเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในทางอ้อมก็ได้นะคะ ก็ต้องดีลกับปัญหานะคะที่ยังมีอยู่นะคะ สรุปง่ายๆไพ่ใบแรกนะคะ ตัวตนคุณ คุณได้เด็กถือคทาที่ไม่บอกว่าไม่แปลกใจก็คือว่าก็คทาก็หมายถึงคนธาตุไฟ ซึ่งก็หมายถึงคุณธนูนะคะ ช่วงนี้คุณจะมี passion มากเป็นพิเศษเลย มีทุกเรื่องนะคะ อย่างที่อ่าน Moonology ไปแล้วก็บอกว่ากำลังทำงานหรือว่ากำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่มันเป็นบวกเนี่ย จักรวาลก็หนุนหลังบอกว่าให้ไปให้เต็มที่ ตัวคุณเองก็มีพลังงานที่อยากจะไปเต็มที่เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเดือนนี้ค่อนข้างบ้างานหรืออะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเมย์มองว่าคุณเองก็มีความรู้สึกที่มี passion เกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกัน คุณก็ไม่ได้ทอดทิ้งคนรักนะคะ เมย์มองว่าคุณก็คิดเป็นบวกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ คิดว่าเอ่อความสัมพันธ์นี้สามารถไปต่อได้ ถ้าคุณอยู่ในช่วงพัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่มี commitment เมย์ก็มองว่าตัวคุณเนี่ยนะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันรวดเร็วนะคะ ด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยมนะ ตัวเขาเนี่ยได้เด็กถือถ้วยกลับหัวในทางตรงกันข้ามกันเขาช่วงนี้อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะกำลังต้องแก้ไขปัญหาหรือว่าผิดหวังจากอะไรที่เขารอคอย เรื่องความสัมพันธ์เมย์ก็มองว่าเขาอาจจะมีบางอย่างที่น้อยใจคุณหรือว่าไม่แน่ใจอะไรแบบนี้ ยิ่งถ้าเกิดใครที่แต่งงานกันแล้วเมย์มองว่าแฟนเนี่ยจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณธนูไม่ค่อยมีเวลาให้เขา มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบน้อยอกน้อยใจกัน ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมีไพ่สิบดาบนะคะมันจะมีการจบปัญหาบางอย่างแหละนะคะ ในช่วงของตุลาคมนี้ แต่ว่า ขั้นตอนของการจบปัญหาเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อย่าให้กระทบจิตใจกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจบปัญหาหรือเขาจบปัญหาเนี่ยอยากให้ปรึกษาหารือกันดีกว่าในฐานะคนรักนะคะ อย่าเลือกที่จะตัดสินใจอะไรไปด้วยตัวของตัวเองหุนหันพลันแล่นหรือว่าเผด็จการนะคะ คุยกันก่อนแล้วกันนะคะ หาหนทางในการแก้ไขปัญหาชีวิตรักไปนะ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ มีไพ่สี่เหรียญขึ้นมากับหัว คุณทั้งคู่เนี่ยลดทิฐิลงนะคะ ลดความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมี เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะคุยกันยาก หรืออาจจะมีปัญหากัน เพราะว่าต่างคนต่างมีทิฐิใส่กันนะคะ หรือว่ามีความคิดที่แตกต่างกัน แต่ตอนนี้เมย์มองว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะลดนะคะ เริ่มยอมกันมากขึ้นทั้งสองฝ่าย เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ เขาได้ไพ่หกเหรียญขึ้นมากับหัว ช่วงนี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ balance เขาอยากให้คุณเอาใจใส่เขามากกว่านี้นะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เด็กถือถ้วยกับหัวจะหมายถึงการน้อยใจ อาการแบบว่าน้อยๆนิดๆว่าเหมือนกับแฟนไม่มีเวลาให้ อย่างที่บอก ชาวธนูช่วงนี้อาจจะไปมุ่งมั่นเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือว่าเรื่องของการงานเนาะ มุมมองที่เขามองคุณเป็น The Strength ขึ้นมากับหัว แต่อย่างไรก็ตามเขาก็มองว่าตัวคุณธนูอ่ะเอ่อรอมชอมกับเขามากขึ้นนะคะ ถึงแม้เขาจะอยากได้เวลาจากคุณ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าคุณก็สละให้เขาในหลาย ๆ อย่างที่เมื่อก่อนไม่เคยสละแล้ว ความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบมีอุปสรรคอะไรที่มันเกิดจากตัวคุณสองคนเอง แต่ตอนนี้สิ่งที่เข้ามาแทรกแซงไม่มองว่าเป็นอุปสรรคจากภายนอกมากกว่านะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ พูดถึงเรื่องภายนอกก็มาถึงตำแหน่งนี้พอดี มีไพ่สามเหรียญขึ้นมากับหัวระมัดระวังบุคคลที่สามนะที่อาจจะเข้ามาแล้วก็ให้ information อะไรที่ทำให้คุณสองคนทะเลาะกันได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ จากตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณแล้วก็ทำให้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่ของคุณนะ ก็คือคนที่สร้างปัญหาให้เราอะนะคะ ที่ไม่ใช่คุณแล้วก็คู่ของคุณเองอะนะคะ แต่ว่าเป็นบุคคลอื่นๆที่เข้ามานะ ระมัดระวังให้ดี แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารด้วยนะคะ ในการทำงานเนี่ยพวกงานเอกสารอะไรต่างๆ การสื่อสารนี่สำคัญมากนะ บทสรุปนะคะสองคทายังกลับหัวนะคะ มีบางอย่างที่ยังไม่แน่นอนนะคะ ที่รอการตัดสินใจหรือว่ารอความชัดเจน มีไพ่เจ็ดถ้วยก็หมายถึงความสับสนวุ่นวายยังอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าท้ายสำรับเนี่ยได้เป็นสี่ดาบที่ขึ้นมากับหัวแปลว่าอุปสรรคยังอยู่ต้องให้แก้ไขเนาะ มีไพ่ Lover ขึ้นมากับหัวด้วยนะคะ เป็นเรื่องของ choice ที่ต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณธนูหรือว่าแฟนคุณก็ได้นะคะ ที่ต้องรับมือกับปัญหาตรงนี้อย่างไรก็ตามไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Fool ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การกล้าที่จะ ให้โอกาสหรือว่าการกล้าที่จะเสี่ยง ดังนั้นเมย์มองว่าถ้าคุณมีปัญหาความรักโดยตรงเนี่ย ก็คือมีการตกลงปรงใจที่จะให้โอกาสกันและกันแล้วก็ไปต่อนะคะ คือมองไม่เห็น ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาถึงขั้นเลิกลานะคะ แต่ว่ามองว่าจะมีการดิวแล้วก็การรับมือกัน การประนีประนอมกันนะคะ ในเดือนตุลาคมแล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันค่ะ ช่วงต่อมาเรามา ดูคำพยากรณ์นะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ช่วงนี้ดวงรายวันเมย์ยังขอพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพร้อมจะกลับมาทำให้เมื่อไหร่จะแจ้งให้ทุกคนทราบใน ช่องนะคะ ตรง community นะคะ ไพ่สามใบนะสำหรับเดือนตุลาคมนะคะ โอเคไพ่ดีนะคะ Forgiving and Learning นะคะ Worth Waiting for แล้วก็ New Love นะคะ ตรงนี้นะคะหมายถึงการให้โอกาสกันการ renew ความสัมพันธ์นะคะ ก็สอดคล้องกับไพ่บทสรุปเมื่อกี้ที่ได้ไพ่ The Fool อย่างที่บอกใครมีปัญหาความสัมพันธ์กันก่อนหน้านี้จะมีการให้โอกาสกันการปรับความเข้าใจนะคะ Forgiving and Learning การขอโทษ การขออภัย แล้วก็การให้อภัย เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต แล้วก็ปรับปรุงให้ความรักในปัจจุบันและอนาคตมันดีขึ้นนะคะ Worth waiting for เมื่อคุณให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าแน่นอนแก่การรอคอยหรือว่าการลงทุนลงแรงนะคะ ที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะ ดีใจด้วยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ดีนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ไพ่คำแนะนำนะคะ เป็น Angel Answer นะคะ เดี๋ยวเมย์จะจับไพ่ให้สามใบนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยน นะคะ มีฝนเยอะมากนะคะ ก็คาดเดาไม่ค่อยได้ด้วย บางทีบอกฝนจะตกก็ไม่ตก แต่ก็ไปตกในช่วงเวลาที่เราไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ สุขภาพ ตอนนอนก็ควรที่จะห่มผ้าด้วยนะคะ เพราะว่าฝนชอบตกตอนกลางคืน คือเมย์ไม่อยากให้ใครป่วยเลย เพราะว่าตอนที่เมย์ป่วย เมย์ป่วยเป็นเดือนนะคะ เดือนครึ่งด้วยเนี่ยยังไม่หายสนิทเลย ดังนั้นเนี่ยก็ฝากทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำนะคะ สามใบนะ Take action นะคะ There's something better แล้วก็ไพ่ no ไพ่คล้ายๆกับดวงของชาวพิจิกเลยนะคะ อะไรที่มันเป็นด้านลบ แง่ลบนะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคมาบล็อกความเจริญของเราเนี่ยตัดทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นความคิดด้านลบที่มาจากตัวเราเองนะคะ หรือว่าเป็นอิทธิพลภายนอกที่เป็นสิ่งที่เป็นลบเนี่ย อะไรตัดได้ตัดไป เหมือนตัดเนื้อร้ายออกไปนะคะ ถ้าเก็บไว้มันเป็นมะเร็งมันฆ่าเราได้ ดังนั้นก็ตัดทิ้งไปเลย อะไรที่มันเป็นเนกาทีฟต่างๆ รวมถึงพวกบุคคลด้วยที่ไม่บอกว่าอิทธิพลภายนอกเนี่ยจะเป็นบุคคลที่สามที่เข้ามาปั่นป่วนชีวิตเราอะนะ ตัดทิ้งนะคะ ไม่ต้องไปช่วยทุกคนนะคะ บางครั้งต้องเอาตัวเองไว้ก่อนนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยจักรวาลเตือนถึงสองรอบแล้วว่า ระวังบุคคลที่สามให้ดีจะมาวุ่นวายในชีวิตนะคะ ตัดทิ้งนะคะ ปฏิเสธให้ได้นะคะ มีไพ่ take action ก็หมายถึงว่าอะไรที่ทำได้ก็ทำนะคะ อะไรที่ เป็นแรงบันดาลใจดีๆนะคะ อะไรที่เรามีความมั่นใจ อะไรที่เรากำลังทำอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแบบสุดๆด้วย จักรวาลก็ guideline มาให้แล้วนะคะ ว่าเดือนนี้อ่ะมีอะไรมี opportunity อะไรเข้ามาก็ลงมือทำนะคะ ไม่ต้องไปประวิงเวลา ไม่ต้องไปขัดความมั่นใจนะคะ แต่ว่าให้ทำไปแบบสุดกำลังเลย จะประสบความสำเร็จนะคะ There's something better นะคะ หมายถึงว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีกว่านะคะ เอ่อเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตาม การงานการเงินสุขภาพ หรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ปรับความเข้าใจกันได้แน่นอนนะคะ ชีวิตคู่ชีวิตรักก็จะดีขึ้นนะคะ กว่าเดิมมากนะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวลัคนาราศีธนูนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมเม่ด้วยนะคะ วันนี้เมย์ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านโชคดีนะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ